กองทัพพม่ามันมีขนาดเล็กลง แต่เขาก็ กำหนดขอบเขตปฏิบัติการทางทหารเนี่ยให้มันเล็กลงและจะไม่เปิดศึกในพื้นที่ที่เขาอ่อนแอ ฝ่ายต่อต้านผมคิดว่าก็ก็ทรงกำลังมากขึ้นนะครับส่วนฝ่ายชาติพันธุ์ก็ก็ยิ่งฮึกเหิมอยู่เหมือนกัน ส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะอยากได้สหพันธรัฐสหพันธรัฐประชาธิปไตยเหมือน เอ็น ยู จี แต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็อยากให้เขตปกครองของเขามันเหนียวแน่นขึ้นเพราะนั้นเขาก็ยิ่งทำสงคราม ไอ้วัฒนธรรมการใช้ความรุนแรงการประหัตประหารทางการเมืองเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นนะครับเหมือนเป็นรากทางประวัติศาสตร์พอสมควรเลยสำหรับประเทศพม่าอยู่แล้วผมสรุปว่าณวันนี้ในเมื่อแต่ละฝ่ายยังดูก้ำก้ำกึ่งกึ่งกันยังยังอยากจะจะสู้กันอยู่แต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้สู้แบบ ทุ่มทรัพยากรไปเต็มที่แบบหมดแม็กนะครับเขาจะมีแบบสู้หลายจุดแล้วก็มีพักรบหรือให้พื้นที่มันปลอดการสู้รบอยู่บางจุดเหมือนกันนะครับนี่คือพม่าณวันนี้
แสดงว่าณตอนนี้เนี่ยค่ะรัฐบาลทหารพม่ายังคงมีอาวุธรวมถึงมี พลังเศรษฐกิจในการทำสงครามได้อีก สักระยะหนึ่งถือว่านานไหมคะอาจารย์จำนวนความเสียหายของทั้งฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าหรือฝ่ายต่อต้านเนี่ยตอนนี้ภาพรวมมันออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อครับสำหรับกองทัพพม่านะครับเขามีโรงงานผลิตอาวุธนะครับ เป็นอ่าอย่างอย่างอย่างเช่นเขตอุตสาหกรรมทหารในเมืองแปรอย่างเงี้ย มันก็จะมีโรงงานผลิตอาวุธนะครับเช่นอ่ากระสุนลูกระเบิดนะครับหรือปืนเล็กยาวปืนประจำการของกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้เขาก็ทำได้แล้วลักษณะการรบก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับยังยังไม่ใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงมากนะครับจะเอาเข้ามาในบางครั้งเฉยๆก็ก็ยังเป็นลักษณะเป็นการรบในระยะประชิดหรือการรบแบบกองโจรที่ต้องใช้ปืนยิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะฉะนั้นมันก็กระบวนการผลิตสายป่านการผลิตยังยังพอไปต่อได้สำหรับกองทัพพม่า นะครับเรื่องของการรบ กำลังรบภาคพื้นดินหรือพสุธานุภาพหรือ land power นะครับเช่นรถถังใช่ไหมครับปืนใหญ่ที่ยิงได้หลากหลายวิถีอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็ ก็คิดว่ายังไม่ขาดแคลนมากนะครับก็ก็มีลดพร่องกันไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่ามันเรื่องของคลังกระสุนคลังแสงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การใช้ รถถังรถลำเลียงพลอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพบเห็นอยู่โดยเฉพาะในเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญที่เป็นเมืองทหารนะครับส่วนกองทัพเรือนะครับก็ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับค่อนข้างพร้อมแล้วสงครามกลางเมืองภายในประเทศเนี่ยมันมันมันไม่ได้ใช้กองทัพเรือมากใช่ไหมครับแต่อาจจะมีเรือลำเลียงกำลังพลตามแม่น้ำอิระวดีหรือตามแม่น้ำขนาดใหญ่ซึ่ง ดูตามหน้าข่าวเนี่ยถูกอารากันอาร์มี่โจมตีได้บ้างแล้วบางส่วนใช่ไหมครับแต่เอาแต่เอาเป็นว่าเรื่องของ operation ทางทางน้ำหรือทางทะเลเนี่ยก็ยังยังไม่ยังไม่ขนออกมาใช้กันมากนะครับและหลักๆก็ยังเป็นการรบภาคพื้นดินอยู่ส่วนกองทัพอากาศก็ใช้พอสมควรโดยเฉพาะการเอาเครื่องบินรบมิกยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ เข้าเข้าเข้าไปถล่มเป้าหมายภาคพื้นดินนะครับเพื่อเพื่อข่มขวัญฝ่ายต่อต้านนะครับเพราะว่ากองทัพพม่าไม่ไม่มีทหารราบอย่างพอเพียงในการไปยึดเมืองคืนเขาเขาก็ยันสถานการณ์ด้วยการใช้นะครับเครื่องบินรบเนี่ยเข้าโจมตีนะครับแต่ว่าผมผมนับดูแล้วเนี่ยนะครับ เครื่องบินรบพม่ามันก็ไม่ได้สูญเสียมากนะครับเพราะว่าสถิติการ การถูกยิงตกเนี่ยนะครับหรือถูกฝ่ายต่อต้านทำลายเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ก็จะไปเสียเปรียบในในเรื่องของของการรบโดยโดยใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนใช่ไหมครับแต่ในตัวเครื่องบินเนี่ยนะครับตัว เครื่องบินต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันก็ยังพอได้อยู่พอได้อยู่และสิ่งสำคัญยิ่งกว่าคืออะไรครับคือ กองทัพพม่ามันมีขนาดเล็กลง หมายถึงว่าเขาสูญเสียกำลังพลทหารหนีทัพแต่เขาก็ กำหนดขอบเขตปฏิบัติการทางทหารเนี่ยให้มันเล็กลง ตามขนาดกองทัพที่เล็กลงด้วย อ่านั่นหมายความว่าเขาจะเขาจะกระจุกกำลังรบเอาไว้ในเขต เขตใจกลางของประเทศหรือ Burman Heartland หรือค่อนมาทางภาคตะนาวศรีหน่อยนะครับเขาจะกระจุกกำลังรบตรงนั้นอ่าส่วนอาณาบริเวณชายแดนที่มันมีเมืองทหารสำคัญเนี่ยเขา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 ก็จะจะ keep เอาไว้แค่เมืองสำคัญทางทหารจริงๆอย่างเช่นอ่าอะไรล่ะครับลาเซียวอย่างเงี้ยหรือมิจิน่าอย่างเงี้ยยังไม่ถูกตีแตกนะครับจากจากฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ก็ถือว่ายังอยู่เป็นเมืองทหารบกที่สำคัญนะครับเพราะนั้นเขาลักษณะของเขาก็คือเขาจะกระจุกกำลังรักษาเมืองสำคัญในเขต
ค่ะ
heartland ส่วนเมืองที่อยู่ในภูมิภาคที่ค่อนไปทางชายแดนหน่อยเขาจะรักษาหรือ maintain เอาไว้ในบางเมืองเท่านั้นและจะไม่เปิดศึก นะครับไม่ไม่เปิดศึกในพื้นที่ที่เขาอ่อนแอนะครับอันนี้นี่คือลักษณะของของการปรับตัวของกองทัพพม่านะครับส่วนฝ่ายต่อต้านตะกี้ที่คุณนมิถามเนี่ยนะครับก็ ผมก็ถือว่าเขาก็มีกำลังรบที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นรัฐบาล เอ็น ยู จี เนี่ยเขาเขาเขาปรับระบบบังคับบัญชาใหม่คือคือเขากำหนดภาคทหารบกขึ้นมาเลยนะครับคือเอาประเทศพม่าแล้วก็ผ่าออกเป็นกองทัพภาคเหนือใต้ออกตกอะไรทำนองเนี้ยนะครับนะครับไอ้ไอ้การที่กำหนด
ค่ะ
military command ในระดับภูมิภาคแบบนี้ ฝ่ายต่อต้านเรียกร้องประชาธิปไตยในสมัยก่อนไม่มีใครเคยทำได้แบบนี้นะครับ แต่ว่ามาวันนี้ทำได้มันก็ถือว่าเป็นระบบที่ใกล้เคียงสูสีกับกองทัพพม่าเลยอ่ะที่แบ่งเป็นกองทัพภาคสิบกว่าแห่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่ามันทับซ้อนกันนะครับเพราะนั้นฝ่ายต่อต้านผมคิดว่าก็ก็ทรงกำลังมากขึ้นนะครับส่วนฝ่ายชาติพันธุ์ก็ก็ยิ่งฮึกเหิมอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่เขาทำสงครามเนี่ยเขาก็มี
ค่ะ
agenda เฉพาะส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะอยากได้สหพันธรัฐสหพันธรัฐประชาธิปไตยเหมือน เอ็น ยู จี แต่อีกส่วนหนึ่งเขาเขาอยากให้เขตปกครองของเขามันเหนียวแน่นขึ้นเพราะนั้นเขาก็ยิ่งทำสงคราม สงครามนำไปสู่การสร้างรัฐได้เพราะทำสงครามแล้วจะได้อาณาเขตเพิ่มเติมแล้วคุณเข้าไปปกครองบริหารพื้นที่ยิ่งพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรเนี่ยยิ่งน่ายึด ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้มีแรงจูงใจ ในการทำสงครามนะครับเพราะนั้นฝ่ายต่อต้านก็ถือว่าเรืองอำนาจมากขึ้นแต่ถามว่า มีสูญเสียไหม ผมว่าก็ พอสมควรนะครับผมยกตัวอย่างนะครับกองกำลังปะหล่องที่เป็นหนึ่งในพันธมิตรสามพี่น้องอ่ะกว่าจะยึดเมืองทหารพม่าได้เนี่ยนะครับ เสียชีวิตหลายร้อยนะครับยึดบางเมืองเนี่ยเสียชีวิตหลายร้อยเลยโดนทหารพม่าจัดการโดนอาวุธหนักของทหารพม่าหรือว่าบางทีถูกลวงเข้าไปแล้วก็ถูกตีตลบหลังอะไรทำนองนี้นะครับแล้วมันก็น่าคิดไงครับว่า ตัวกองทัพพม่าเนี่ยนะครับกำลังพลหลักแสนใช่ไหมครับเออบางทีถ้าแบบสูญเสียไปนะครับเป็นเป็นหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ยังพอไปต่อได้ ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างอย่างฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยสมมติว่าคุณคุณมีไม่กี่พัน
ค่ะ
นะครับแต่คุณตายไปหลายร้อยอย่างเงี้ย มันก็กระทบแล้วใช่ไหมครับกระทบแล้วอ่าก็ก็ก็ต้องแบบเฮ้ยลุกจะลุกต่ออีกก็ไม่ไหวแล้วนะครับคิดหนักแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะเสียกำลังพลเพิ่มก็ออมไว้ก่อนนะครับประมาณนี้เพราะนั้นก็เนี่ยแหละครับก็ฝ่ายฝ่ายต่อต้านก็เรืองอำนาจมากขึ้นแต่ว่าก็ถือว่ามี มีมีข้อสูญเสียทำให้เขาลุกต่ออย่างเต็มที่มากไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับในบางจุดนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ อาจารย์อธิบายภาพรวมของทั้งหมดมานี่ ให้เข้าใจภาพเหมือนเห็นภาพโชะ ๆ ๆ ได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ครับผม <laughs> ยินดีครับ
ค่ะ อาจารย์ในช่วงสุดท้ายค่ะ อาจจะถามว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยน่ะค่ะ บทบาทของ ประเทศอื่น ๆ นะคะ อย่างรัฐบาลไทย จีน หรือว่าอาเซียนเองเนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างคะ ใน ในช่วงนี้ ในเรื่องของ เอ่อ ระเบียบมนุษยธรรมเองด้วยค่ะ
<laughs> เอ่อ ผมคิดว่าเรื่องระเบียงมนุษยธรรมมันก็เป็นของคู่กันกับ กับประเทศที่มีสงครามกลางเมืองนะครับหรือประชาชนบ้านแตกสลายขาดมันก็กระตุ้นให้รัฐเพื่อนบ้านหรือเอ่อหลายๆรัฐบนเวทีนานาชาติเนี่ยนะครับต้องเข้ามา ต้องเข้ามาจัดการเพื่อให้เกิดความช่วยเหลือ นะครับ ในการพิทักษ์รักษาความปลอดภัยของประชาชนเป็นจำนวนมากอะไรทำนองนี้นะครับ สำหรับบทบาทของหลายๆประเทศเนี่ยก็ตอนนี้ประเทศไทย ถือว่าเป็นสปอตไลท์สำคัญเลยนะครับเพราะว่า กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยชูธงเรื่องความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม แล้วก็ทางกองทัพบกไทยก็ ก็ไม่ได้ต่อต้านแนวคิดนี้นะครับก็ก็พร้อมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการจัดหาตำบลที่เหมาะสมที่เป็นจุดส่งของนะครับแล้วก็ส่งสินค้าบริการไปสู่กลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในประเทศพม่าที่ได้รับผลกระทบจากภัยสงครามนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทไทยก็ถือว่าน่าจับตามองอยู่แล้วเพราะว่าตัวระเบียงมนุษยธรรมเนี่ยมันต้องอยู่ชายแดนไทยพม่า นะครับแล้วก็เข้าไปที่ประเทศพม่า ส่วนอีกส่วนอีกประเทศหนึ่งก็สปป.ลาวซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานอาเซียนนะครับแล้วท่านอรุณแก้วซึ่งเป็น เป็นคณะผู้แทนหรือทูตพิเศษนะครับเรื่องพม่าจากสปป.ลาวนะครับก็ ก็ นะครับผลักดันแนวคิดเรื่อง ระเบียงมนุษยธรรมแล้วก็ทำงานร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ก็ถือว่า ไทยก็ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติการคนเดียวนะครับก็ก็มีความช่วยเหลือจากจากทางประธานอาเซียนด้วยนะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆอย่างเช่นอินโดนีเซียสิงคโปร์เนี่ยซึ่งซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องระเบียงมนุษยธรรมด้วยเหมือนกันรวมถึงการพัฒนาประชาธิปไตยเมื่อเห็นไทยขยับแบบนี้นะครับก็ ก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่ามัน มันไปลงล็อกพอดีเลยกับ ฉันทามติห้าข้อของอาเซียน นะครับซึ่ง
ค่ะ
มีข้อหนึ่งเป็นความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม นะครับซึ่งทุกๆประเทศก็ต้องเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้วนะครับว่านั้นไทยเคลื่อนตรงนี้ยังไงเนี่ยหลายประเทศก็ต้องเห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นฉันทามติห้าข้อนะครับของอาเซียน ใช่ไหมครับอ่ะนะครับแต่คราวนี้มันก็จะมีประเทศอื่นที่น่าจะเล่นบทบาทตรงนี้ได้อีกใช่ไหมครับก็ต้องจับตาดูว่า ในสหประชาชาติซึ่งเขาก็จะเป็นองค์การระหว่างประเทศมีกลไก นะครับเข้ามามอนิเตอร์ตรวจสอบให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะมีบทบาทยังไงในอนาคตนะครับหรือประเทศที่เป็นสมาชิกในสหประชาชาติใช่ไหมครับจะจะมีบทบาทยังไงจะส่งคณะผู้แทนเข้ามาร่วมสังเกตการณ์หรือว่ามาร่วมช่วยเหลือในลักษณะไหนนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย ผมคิดว่าตัวแสดงอื่นๆอย่างเช่นญี่ปุ่น อย่างเช่นญี่ปุ่นผมว่าสำคัญมาก ผมว่าสำคัญมากผมไม่รู้ผมมองผิดหรือเปล่านะแต่ผมผมคิดว่าญี่ปุ่นมีความสำคัญ นะครับที่สำคัญเพราะว่าหนึ่ง ตัว ตัวระเบียงมนุษยธรรมนะครับ มันมันตัดไม่ขาดกับเส้นทางโลจิสติก ในการขนส่งสินค้าบริการซึ่งมันจะอยู่ในระเบียงเศรษฐกิจด้วย ผมหมายถึงระเบียงมนุษยธรรมเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกับระเบียงเศรษฐกิจและมันมีระเบียงเศรษฐกิจคือระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก
ค่ะ
นะครับก็คือขนส่งสินค้าบริการและการเดินรถเนี่ย จากมหาสมุทรแปซิฟิกตรงประเทศเวียดนามเข้ามาที่ลาวเข้ามาที่ประเทศไทยโดยเฉพาะขอนแก่นพิษณุโลกแล้วมาแม่สอดเมียวดี ใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่ไอ้พวกมอตมะมะละแหม่งในพม่าอะไรทำนองเนี้ยนะครับมันเป็นเส้นในแนวระนาบไอ้เส้นตรงเนี้ยนะครับมันถูกพัฒนาหลักๆโดยธนาคารพัฒนาเอเชีย ใช่ไหมครับ เอ ดี บี แล้วก็มีญี่ปุ่นเป็น เป็น stakeholder สำคัญในการพัฒนานะครับจะเห็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงบางแห่งจะมีการพัฒนาเส้นทางในลาวใช่ไหมการพัฒนาสาธารณสุขการศึกษามนุษยธรรมตามระเบียงเศรษฐกิจตัวนี้ซึ่งซึ่งญี่ปุ่นเข้าไป
ค่ะ
นะครับแล้วใน ระบบเศรษฐกิจในลุ่มแม่น้ำเมยนะครับ มูลนิธินิปปอนนิปปอนฟาวเดชั่นของญี่ปุ่นถ้าจำไม่ผิดเขาก็ไปไปมีบทบาทแข็งขันนะครับในการจัดสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อจะช่วยเหลือ ประชาชนในประเทศพม่าหรือในรัฐกะเหรี่ยงอะไรทำนองนี้มัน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 มีทุนญี่ปุ่นนะครับเข้าไปช่วยตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงบทบาทของประเทศไทยระเบียงมนุษยธรรมเนี่ยเวลาเราส่งของเนี่ยเข้าไปในพม่าเนี่ยมันก็จะมี stakeholder อื่นๆ
ค่ะ
ใช่ไหมครับคอยคอยเข้ามาบริหารความสัมพันธ์นะครับในเรื่องเหล่านี้ซึ่งหนึ่งในนั้นผมว่าเป็นญี่ปุ่นด้วย อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้
ค่ะ เรื่องราวมันยังคงมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ยังน่าติดตามอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะอาจารย์ เท่ากับว่าในเร็ว ๆ นี้เราจะ เราจะมีวันที่เราได้เห็นการสู้รบนี้จบลงได้ในเร็ววันนี้ไหมคะ?
ผมว่ายากครับผมว่ายากเอ่อ ที่ยากก็เพราะว่า ธรรมชาติของรัฐพม่ามันเป็นรัฐที่มีสงครามกลางเมืองมาอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่แค่หลังรัฐประหารสามปีที่เรามาพูดคุยกันนี้อย่างเดียวแต่ว่า
ค่ะ
แต่พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษมาก็เป็นเอกราชที่ขาดเอกภาพนะครับเพราะมันก็มีสงครามกลางเมืองมีขบวนการแบ่งแยกดินแดนมีกลุ่มการเมืองหลากสีแล้วก็ชนชาติพม่าเองก็ลุกรบพุ่งกันเองชนชาติพม่าก็ไปรบพุ่งกับชนชาติอื่นชาติพันธุ์อื่นอะไรเงี้ยมันโอ้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับเพราะนั้นไอ้วัฒนธรรมการใช้ความรุนแรงการประหัตประหารทางการเมืองเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นนะครับเหมือนเป็นรากทางประวัติศาสตร์พอสมควรเลยสำหรับประเทศพม่าอยู่แล้วนะครับ อ่าอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือสถานการณ์ตอนนี้ มันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน นะครับเอ่ออีกฝ่ายต่อต้านก็ต้องการล้มทหารพม่าให้ได้ ให้ทหารพม่ายอมรับความเหนือกว่าของพลเรือนแล้วก็สร้างสหพันธรัฐประชาธิปไตย ส่วนฝ่ายทหารพม่าเนี่ยเขาก็ต้องการ ให้ประเทศสงบกองทัพต้องนำประเทศ นะครับคืนความสงบให้กับประเทศให้ได้ นะครับแล้วก็ต่อต้านการแบ่งแยกดินแดนแล้วก็ต่อต้านระบบสหพันธรัฐที่มันอาจจะกระจายอำนาจมากเกินไปอะไรแบบนี้เขาเขาเขาก็ต้องยันตรงนี้ไว้ให้ได้นะครับแล้วเมื่อทรัพยากรของสองสองฝ่ายเนี่ยมันมันยังพอรบพุ่งกันต่อได้อีก นะครับมันก็ต้องสู้กันต่อไป ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับเพราะนั้น สำหรับทหารพม่าเองนะครับ เขาก็ต้องยืนระยะให้ปลอดภัยเต็มที่ ควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินให้เต็มที่ถ้าควบคุมได้ บันไดต่อไปก็จัดให้มีการเลือกตั้งแต่เป็นการเลือกตั้งที่ทหารยังมีบทบาทนำทางการเมืองอยู่นะครับแล้วฝ่าย ฝ่ายประชาธิปไตยก็ควรจะต้องไร้พิษสงอ่ะนะครับก็เป็นประชาธิปไตยแบบไม่เต็มใบมันจะออกมาเป็นแบบนั้น ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าณวันนี้ รักษาความสงบในหลายๆพื้นที่ทหารพม่ายังทำไม่ได้เลย ใช่ไหมครับแล้วคุณต้องการเวลาอีกเท่าไหร่ กว่าจะบอกว่าประเทศนี้สงบแล้วมี ปริมาณเขตเลือกตั้งอย่างพอเพียงที่จะฟอร์ม รัฐสภาหรือคอรมอในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันยังต้องใช้เวลาอีก ใช่ไหมครับอ่ะส่วนฝ่ายต่อต้านที่เป็นรัฐบาล เอ็น ยู จี เขาอยากได้สหพันธรัฐประชาธิปไตย นะครับอ่าแล้วตอนนี้แนวร่วมเขาก็มากขึ้นแต่ยังมีอะไรต้องทำอีกมาก นะครับเพราะว่า เมืองที่เป็นกองบัญชาการ กองทัพบก ของทหารพม่า ที่มีอยู่สิบกว่าแห่งอ่ะ ยังไม่แตกสักเมืองเลย ใช่ไหมครับก็เขาก็กองทัพพม่าก็ยังรักษาเอาไว้อย่างเหนียวแน่นโอเคแต่เมืองทหารหลายเมืองเนี่ยก็ถูกยึดอันนั้นก็ทหารพม่าก็ต้องไปทำการบ้านไปเอาคืนมาให้ได้อะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าก็โอเคล่ะนั่นมันก็พอบ่งชี้ได้ว่า เอ็น ยู จี จะต้อง ต้องตีมิจิน่าให้แตก ตีลาเซียวให้แตกตีตองจีให้แตกเข้าไปลุกตองอูให้ได้ล้อมเนปิดอให้ได้นะครับซึ่งมันจะต้องใช้ทรัพยากรและใช้เวลาอีก ยังไม่สามารถปิดจ็อบได้ในเร็ววันนะครับจะจะต้องใช้เวลาเพราะว่ายังถึงผมถึงบอกว่า เอ็น ยู จี ยังมีอะไรต้องทำอีกมากแม้กระทั่งในเวทีระหว่างประเทศนะครับ คำถามก็คือตกลงประเทศพม่ามีรัฐบาลเดียวหรือมีสองรัฐบาล อ่า อาจจะมีคนตอบคำถามนี้เป็นสองแนว แนวแรกก็คือมีรัฐบาลเดียวคือรัฐบาลทหารพม่าแต่มันงอนแง่แล้วมันขาดเสถียรภาพใช่ไหมครับเพราะประชาชนเนี่ยปฏิวัติลุกฮือทั้งประเทศแต่แต่ยังมีรัฐบาลเดียวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเช่นประเทศไทยรัฐบาลที่กรุงเทพเนี่ยยังรับรองยังติดต่อกับรัฐบาลที่เนปิดอร์อยู่ใช่ไหมครับเพราะนั้นแบบเอ้ยมันมันยังไงกับอีกมุมนึงอาจจะมีคนบอกว่ามีสองรัฐบาล ภายในประเทศเดียวกันคือรัฐบาลทหารพม่าใช่ไหมครับกับรัฐบาล เอ็น ยู จี รัฐบาลทหารพม่าคุณก็อาจจะดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบการทูตเสนาธิปัตย์ก็คือ ไม่ชอบให้ใครมาแทรกแซงกิจการภายในนะครับเล่นการทูตแบบเงียบๆแล้วก็ติดต่อกับประเทศที่ เป็นซัพพลายเออร์ทางอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเช่นรัสเซียนี่คือการทูตสไตล์ทหารการทูตแบบเสนาธิปัตย์แต่ เอ็น ยู จี จะเป็นการทูตแบบรัฐบาลพลัดถิ่นนะครับก็คือเขาจะต้องไปล็อบบี้ หลากหลายประเทศให้ได้เลยว่าให้ต้องรับรองเขานะครับแล้วก็เขาเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมเพราะว่า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับก่อนยุครัฐประหารเนี่ยถูกมินอองหลายปล้นอำนาจไปนะครับเขาก็จะต้องไปโน้มน้าวนะครับให้ให้มีคนมารับรองสถานภาพของรัฐบาล เอ็น ยู จี แต่ณวันนี้ผมถามหน่อยมีกี่ประเทศที่ออกมารับรองรัฐบาล เอ็น ยู จี น้อยมากใช่ไหมครับ คือหรือว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนอ่ะคือเห็นไม่ค่อยชัดเห็นไม่ค่อยชัดเขาอาจจะทำ
อือฮึ
เขาอาจจะทำการบ้านตรงนี้อยู่นะครับอาจจะต้องรอดูต่อไปแต่เพียงแต่ความสำเร็จของ เอ็น ยู จี ก็จะมีตรงที่ ท่านทูตตุลใช่ไหมครับที่ยังคาที่นั่งอยู่ในสหประชาชาติเนี่ยเขาก็เหนียวแน่นกับทาง เอ็น ยู จี อะไรเงี้ยซึ่งตัวแทนของฝ่ายการทูตของรัฐบาลทหารพม่ายังยังเข้ามาแทนที่ไม่ได้ดังนั้นก็ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย เอ็น ยู จี ก็สำเร็จบางเรื่องแต่ยังมีอะไรต้องทำอีกมากใช่ไหมครับโดยเฉพาะการหาเสียงประเทศต่างๆให้มันรับรองรัฐบาลของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันยังจะต้องไปอีก ในกระบวนการต่อสู้ของประเทศนี้แต่ละฝ่ายมีจุดอ่อนจุดแข็งมีจุดอ่อนก็ต้องไปเติมให้มันแข็งขึ้นมีจุดแข็งก็ต้องรักษาเอาไว้แล้วให้มันแข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ละฝ่ายยังไม่ยอมกันเพราะฉะนั้นผมสรุปว่าณวันนี้ในเมื่อแต่ละฝ่ายยังดูก้ำก้ำกึ่งกึ่งกันยังยังอยากจะจะสู้กันอยู่แต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้สู้แบบ ทุ่มทรัพยากรไปเต็มที่แบบหมดแม็กนะครับเขาจะมีแบบสู้หลายจุด แล้วก็มีพักรบหรือให้พื้นที่มันปลอดการสู้รบอยู่บางจุดเหมือนกันนะครับนี่คือพม่าณวันนี้เพราะนั้นสันติภาพเกิดขึ้นได้ไหมสงครามเกิดขึ้นได้ไหมนะครับคำตอบของผมนะครับก็คือว่าเกิดขึ้นทั้งสองอย่างระคนปนเปกันไปนะครับมาวันนี้เราเห็นพม่ามีสงครามแต่มีความหวังในการเจรจาสันติภาพไหมความหวังที่จะเห็นการเจรจาสันติภาพทั่วประเทศแบบ comprehensive มากยังไม่มายังไม่มาแต่เจรจาสันติภาพเป็นเปราะๆเป็นหย่อมๆเฉพาะกลุ่มคู่ขัดแย้งที่มันเอ๊ะมันพอสุดท้ายแล้วมันมีบางอย่างที่แบบเออมีผลประโยชน์ที่แบบพอคุยกันได้อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับ ตัวแสดงที่ชี้ชัดก็คือการเจรจาที่คุนหมิง ที่จีนเข้ามามีบทบาทนะครับในการให้กองทัพพม่ากับพันธมิตรสามพี่น้องเนี่ยมาคุยกันแม้ว่ายังยังมีการทะเลาะเบาะแว้งยังมีความไม่ไว้วางใจกันแต่อย่างน้อยมันมีการหยุดยิงมันมีการพักรบบางส่วนแล้วเราไม่เราไม่สามารถเรียกมันว่าเป็นสันติภาพเชิงบวกอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสันติภาพเชิงลบแต่อย่างน้อยในประเทศที่มันแบบรบพุ่งกันสุดๆด้วยสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้เกิดอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าดีแล้วครับถือว่าดีแล้วเพราะฉะนั้นในพม่านะครับมี มีสงครามเกิดขึ้นแต่ก็มีสันติภาพเป็นหย่อมๆยังต้องมีอะไรต้องทำอีกมากนะครับแต่ว่าก็ก็ยังยังมีความหวังอยู่บางส่วนแต่ก็ความหวังก็อาจจะลิบหลี่ได้เหมือนกันหากว่ามันไม่มีทางออกจริงๆสำหรับประเทศนี้นะครับหรือว่าโมเมนตัมมันไม่สามารถดันไปสู่การเจรจาเพื่อรักษาสันติแบบทั่วประเทศได้พม่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมคุยกับคุณนมิเนี่ยหลายเดือนก่อนจนถึงทุกวันเนี่ยเราอาจจะต้องมาเจอสถานการณ์อ่านข่าวคุยกันแบบนี้อาจจะตลอดปีนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูกันที่จะมีเหตุพลิกผันที่ทำให้นะครับหักมุมได้เหมือนกันอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับ
ค่ะ